สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงค์มีรถสวยๆรถปีใหม่น้องป้ายแดงมาให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันเลย ได้เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงค์นี่เลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อหาพิงค์ได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะสำหรับคันนี้นะเขาเรียกว่าน้องป้ายแดงกันเลยนะคะ รถประหยัดน้ำมันอีโก้คาร์ที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Yaris 1.2Sport ปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาดำสวยๆนะคะสำหรับคันนี้ขายพีอยู่ตั้งขายที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะคะ เวลาได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ แอดไลน์หาพิงค์ได้เลยตามเบอร์ที่พิงค์ปักหมุดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวพิงค์จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ สีขาวๆนะคะ จะได้เป็นไฟ daytime running light มาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำแบบรังผึ้งนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัวโฉม เขาเรียกว่าโฉม All New มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าสวยๆเลยนะคะ ตัดกับสีตัวรถมาให้เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้แม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง มาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถมาให้กับลูกค้าด้วย ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังกันบ้างนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวยางติดกับตัวรถมาเลยนะคะ แม็กลมดำ แม็กขอบ สิบห้า แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ไม่แตกลายนะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ใช้กันยาวๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านล่าง สปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่สาม ครบเลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นโตต้านะคะ ยาริสครบรอบ หกสิบ ปีของตัวรถมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะ ติดจากโรงงานมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ แม็กตัวนี้แม็กลมดำแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลย ได้แม็กสวยๆแบบนี้มาให้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับพี่ๆทุกคนแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผ่นเพจตัวนี้กันเลยนะคะ แผ่นเพจตัวนี้นะคะ เลขตัวเครื่องเลขตัวถังเขาอยู่ครบเลยนะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่มาให้อีกด้วย นะคะ แล้วก็ กระจกตรงนี้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มีในส่วนของสัญญาณกันขโมยมาให้อีกด้วยนะคะ ใครมองหารถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันน้องป้ายแดงผ่อนประมาณ แปดพัน นะคะ ดอกเบี้ยคันนี้นะคะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองรายได้นะคะ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ ถูกใจพี่ๆทุกคนแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันน่าใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเขาติดกันสาดมาให้ทั้ง สี่บานให้กับทุกลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ภายในนะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้ามาให้แบบ แอล อี ดี นะคะ มือจับได้เป็นสีเทานะคะ ตัวกระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ มีตัวสัญญาณกันขโมยมาพร้อมเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ด้วย มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมนะคะ มีระบบกันลื่นนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีน แอร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงินนะคะ ภายในคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ นี่สีเดียวกับตัวรถมาให้กับพี่ๆด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าสามารถสแกนได้เลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ทุกอย่างเขาอยู่ครบมาให้กับลูกค้าเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้ลูกค้าเลยนะคะ นี่ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ทุกอย่างครบเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้อีกด้วย มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้มีกล้องถอยหลังนะคะ กล้องหลังตัวเนี้ยเขาติดมาจากโรงงานเลยนะคะ คู่มือต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันนะคะผ่อนอยู่ แปดพัน นะคะ ห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้พูดคุยในส่วนของโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ หุ้มหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงินนะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พรมสีดำนะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ป้ายแดงอยู่ประมาณ เจ็ดแสน นะคะ ป้ายแดงอยู่ประมาณ เจ็ดแสน นะ มือสองนะคะ มือสองอยู่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีเราฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถอะไรเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ค้าขายรับเหมาออกได้นะคะ ขอแค่อาชีพรายได้ชัดเจนแค่นั้นเองนะคะ คุณลูกค้าสลิปเงินเดือนออกได้นะคะ ในส่วนของผู้รับเหมาขอสัญญาจ้างบุคคลหรือทางบริษัทนะคะ คุณลูกค้าตรวจสอบให้ทางไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้เขามีไฟส่องสินค้ามาให้ นะคะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลย นะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวโช้คต่างๆเดิมนะคะ ชุดไฟท้ายของเขานี่เดี๋ยวเราให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ชุดไฟท้ายของเขา นี่ของแท้ นะคะ ของแท้เลย ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ของแท้นะคะ ตัวนี้เขาจะได้เป็นชุดเติมลมมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นชุดอ่าพวกคุณอ่าเขาเรียกว่า ยางสำรองอะไรพวกนี้จะไม่มีมาให้นะคะ เขาจะเป็นพวกชุดเติมลมมาให้กับพี่ๆเลย นะคะ ลูกค้าอีโก้คาร์คันนี้ผ่อน แปดพัน นะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองเลขไมล์น้อยมากนะคะ มีตัวไล่ฝ้าทุกอย่างให้ครบนะคะ กระจกตรงนี้แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะ คุ้มสุดๆแน่นอนรายได้ สองหมื่น ซื้อคนเดียวจบรายได้ไม่ถึงนะคะ คุณลูกค้าขอรายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ คันนี้ก็จบเช่นเดียวกันนะคะ รายได้ไม่ถึงขอคนกู้ร่วมหนึ่งคนนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษหนูคิดให้พี่ๆไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า นะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาพิงค์ได้เลย นะคะ เบอร์พิงค์ตามที่พิงค์ปักหมุดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ ได้เป็นแบตเตอรี่แห้งนะคะ เราเปลี่ยนมาให้กับพี่ๆใหม่แล้ว ชุดไฟหน้าตัวนี้เขาเป็นของแท้เลย คานเดิมตรงแท้นะคะ ข้างหน้าตรงนี้ก็ของแท้เช่นเดียวกันนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คันนี้เป็นเครื่องพันสองนะคะ จะเป็นเครื่องใหม่มาแล้วนะคะ วี วี ที ไอ อี นะคะ เป็นเครื่องตัวใหม่ยกระดับตัวเครื่องมากขึ้น ไม่อืดเวลาตอนที่ลูกค้าออกรถนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ แผ่นกันร้อนทุกอย่างอยู่ครบแน่นอนจุดแต้มสีนะคะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ใครสนใจรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ คุณลูกค้าปีใหม่เลขไมล์น้อยออปชั่นครบเครื่องจัดเต็ม แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสองSport ปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาดำสวยๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะคะ ผ่อนสูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า นะคะ คันนี้ป้ายแดงอยู่ประมาณ เจ็ดแสน นะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ติดต่อหาพิง ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม ออกได้ทุกอาชีพ พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ค้าขายรับเหมา ในส่วนของรับเหมาขอมีสัญญาจ้างหรือทวีห้าสิบให้กับเราเท่านั้นเองนะคะ หรือขอให้มีการตรวจสอบหน้างานนะคะ เฉพาะค้าขายมีหน้างานให้ มีสัญญาจ้างให้ มีสัญญาเช่าให้ของตามตลาดนัดต่างๆ สามารถออกได้นะคะ statement นะคะ ใบใบซื้อของนะคะ เอกสารคือไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเข้ามาดูแลดูรถแล้วถูกใจแค่นั้นเองนะคะ ติดต่อหาพิงได้เลย ย้ำอีกทีเบอร์พิง ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ พี่จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้พี่ๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ